สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ประสบการณ์ที่เราได้เจอในวันนี้ เป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่า พระเจ้าทรงยืนยันว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะช่วยปกป้องเราทุกคนได้ พี่น้องครับ แม้ว่ากิเดโอนจะต้องการให้พระเจ้ายืนยันความเป็นพระองค์หลายครั้ง พระเจ้าก็ใจดี ที่จะยืนยันให้กิเดโอนมั่นใจ เมื่อเขามั่นใจแล้ว เราจะได้เห็นว่าการงานของพระเจ้านั้นไม่ธรรมดาจริงๆ พระคัมภีร์บันทึกว่ากิเดโอนและคนทั้งหมดที่อยู่กับท่านก็ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ไปตั้งค่ายที่ริมน้ำผุฮาโรด ส่วนค่ายของพวกมีเดียนอยู่ทางเหนือของเขา คืออยู่ในหุบเขาที่ภูเขาโมเร พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่7ข้อ2 พระยาเวห์ตรัสกับกิเดโอนว่า คนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินไปที่เราจะมอบคนมีเดียนไว้ในมือของพวกเขา เกรงว่าอิสราเอลจะทะนงตัวต่อเรา โดยกล่าวว่ามือของข้าเองได้กู้ข้าไว้ พี่น้องครับ พระเจ้าได้สั่งกิเดโอนประกาศให้ทุกคนได้ยินว่า คนไหนกลัวก็ให้กลับบ้านไป ไม่อยากจะเชื่อนะครับ มีคนกลัวแล้วกลับบ้านไปถึง 22,000 คน แต่ก็ยังเหลืออยู่ 10,000 คน พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า คนยังมากอยู่ จงพาพวกเขาลงไปที่น้ำ พระเจ้าจะทดสอบคนทั้งหลาย คนที่เราบอกเจ้าว่าให้คนนี้ไปกับเจ้า คนนั้นต้องไปกับเจ้า แต่คนที่เราบอกว่าคนนี้อย่าให้ไป คนนั้นต้องไม่ไปกับเจ้า กิเดโอนก็ทำตามนั้นนะครับ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า จงแยกทุกคนที่ใช้ลิ้นเลียน้ำดังสุนัขไว้พวกหนึ่ง และรวมคนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำ จงรวมไว้อีกพวกหนึ่งด้วย มี300คนเท่านั้นนะครับ ที่คุกเข่าลงดื่มน้ำ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่7ข้อ7 พระยาเวห์ตรัสกับกิเดโอนว่า เราจะช่วยกู้เจ้าทั้งหลายด้วยจำนวนคน300ที่เลียน้ำนั้น และมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเจ้า นอกนั้นให้ทุกคนกลับบ้าน พี่น้องครับ จากคนหลายหมื่นคน พระเจ้าทรงทำให้เหลือเพียง300คน เพื่อกิเดโอนจะมั่นใจว่างานทั้งหมดเป็นพระเจ้าเองที่ทำ ขอยืนยันความเป็นพระเจ้า2ครั้ง พระเจ้าก็ยืนยันโดยลดคนลง2ครั้งเหมือนกันเลยนะครับ พี่น้องครับ ผมจึงให้กำลังใจเราทุกคนว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา หากพระเจ้าเรียกให้เรายอมกับพระเจ้า หากไม่มั่นใจว่าเป็นการนำของพระเจ้าจริง ผมว่าก็ขอหมายสำคัญกับพระเจ้าเลย แต่ถ้าพระเจ้าตอบแล้ว ครั้งเดียวก็ควรจะพอแล้ว ให้เรายอมและเชื่อฟังทันที พี่น้องครับ ให้เรามองไปที่ผลลัพธ์ว่าทุกอย่างพระเจ้าจัดการได้ พระองค์คือเยโฮวายีเร ผู้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งไว้แล้ว พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ที่เราจะตอบสนองการทรงเรียกด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อและความไว้วางใจที่เรามีต่อพระองค์ว่าทุกอย่างที่เป็นพระประสงค์พระองค์มันจะสำเร็จเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกเรามาเป็นของพระองค์ และพระองค์มีงานที่จะให้เราขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะตอบสนองสิ่งนั้นด้วยความเชื่อและความมั่นใจในพระองค์ว่าทุกอย่างที่พระองค์ต้องการนั้นจะสำเร็จโดยพระองค์เองเราเป็นเพียงแค่คนงานที่พระองค์จะใช้และทำให้ทุกอย่างสำเร็จตามพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะเราขอความเมตตาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ